Hello everyone，大家好，老师เชอรี่จากเพจบ้านภาษาจีนกลางค่ะ วันนี้เราจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดี ที่เราจะแจกหนังสือเรียนพินอินนะคะ ผู้โชคดีจะต้องส่งหลักฐานหน้าจอแคปรูปที่กด subscribe YouTube Channel บ้านภาษาจีนกลางนะคะ อย่าลืมนะ และส่งหน้าจอแคปรูปที่กด Like Page Facebook ด้วย Facebook Page บ้านภาษาจีนกลางค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องแคปคือหน้าจอที่ประกาศผลรางวัลที่มีชื่อเรานะคะ พร้อมส่งหลักฐานว่าเราคือคนนั้น และส่งมาที่ @line ID นะคะ wuxiufen หรือสแกน QR code จากหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ ส่งหลักฐานทั้งหมดนะคะมาที่ LINE รอแอดมินตอบกลับนะคะ แอดมินจะตรวจสอบว่าเป็นคนนั้นจริงหรือเปล่านะคะ หลังจากแอดมินยืนยันสิทธิ์แล้ว ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเพื่อรับของรางวัลนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วม Open Chat บ้านภาษาจีนกลาง แอด QR Code นี้ได้เลย เราซื้อแจกใน Open Chat บ้านภาษาจีนกลางไปแล้วด้วยนะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกดเลยค่ะ เราซื้อแจกทางนี้นะคะ ทั้งหมด 3 ช่องทางจำนวน 3 รางวัล ทาง Facebook YouTube และ Instagram ค่ะ ผู้โชคดีจาก YouTube คนแรกนะคะ คือน้องแพรวาค่ะ แพรวาปิยพรนะคะ ผู้โชคดีจากเพจ Facebook บ้านภาษาจีนกลางนะคะ คุณสุวรรณาสีย่างคุยนะคะ หรือน้องพลอยค่ะ และคนสุดท้ายผู้โชคดีจาก Instagram นะคะ ชื่อมุกลินหรือน้องมุกนะคะ ติดต่อกลับหาแอดมินรับของรางวัลได้เลยนะ คลิปหน้านะคะ เราจะมาแจกคอร์สเรียนจีนฟรี ใครอยากเรียนจีนแบบฟรีๆนะคะ อย่าลืมติดตามของเราด้วยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ请不要忘记给老师订阅、点赞和分享。 Thank you for watching. 谢谢。